ครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาพูดถึงข้อดี หลังจากที่พีไปสัมผัสเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note สิบสี่ รุ่น สี่จี กับราคาที่พีกดซื้อมา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งพีกดมาแถมตัว Mi Band เก้า ด้วยถือว่าสเปคกับราคาให้มาคุ้มจริง พร้อมกับของแถมบางทีเนาะของแถมอาจจะหมดหรือว่าราคาอาจจะขึ้นจะลง ส่วนตัวในราคาไม่เกิน สี่พัน ห้าพัน เนี่ยสพีถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริง อีกตัวพีสั่งมาคือเจ้าตัว POCO X เจ็ด ซึ่งพีจะมีคลิปแกะกล่องให้ชมของทั้งสองรุ่น แต่วันนี้ผมพีจะมาพูดถึงข้อดีก่อนของเจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ รุ่น สี่จี ตัวนี้ยืนยันเลยว่าขายดีผมแน่นอน พี่ผมจะขอผมแนบลิงก์การซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมบางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เพราะว่าพีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อครับ บอกเลยว่าสเปคกับราคาของเจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ ในปี สองพันห้า สพีรู้สึกว่าครบจริงครับ ซึ่งพีทำการไปสัมผัสตัวนี้มาจริงๆผม วันนี้พี่จะมาสรุปว่าทำไมตัวนี้มันจึงน่าเล่นมากครับนั่นคือเรื่องหน้าจอครับ หน้าจอรู้สึกว่า feeling ในการ touch คือดีมาก กับหน้าจอ Amoled ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สู้แสงคือ หนึ่งพันแปดร้อย นินครับ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วสับพีนะ ตัวเครื่องในการพกพาถือว่าสุดจริง มีสีเขียว สีม่วง สีดำครับ ซึ่ง สาม สีที่พีทำการไปสัมผัสมา สวยงามทั้ง สาม สีครับ รับรองถ้าใครให้ผมกดซื้อตามลิงก์พีแนบให้เนี่ยใต้คลิปเนี่ยบางทีเนาะราคามันอาจจะดีกว่าพีผมบอกเลยว่าสเปคให้มาถือว่าคุ้มจริง ซึ่งคือหน้าจอเนี่ยพี่รู้สึกว่ากลางแจ้งทั่วไปเนี่ยมัน touch แล้วมันสกรีนดีมากครับ คือไม่อยากจะอวยรู้สึกว่า touch screen ของตัวนี้คือมัน work มากครับ แล้วก็กล้องผมตัวนี้กล้องหลังเป็น เอ ไอ Camera ซึ่งกล้องหลังสามารถลบวัตถุได้ด้วย ซึ่ง เอ ไอ ของตัว Xiaomi ทำดีมากครับผม ดีกรีมาจากรุ่นพี่ครับ ซึ่งพี่ไปสัมผัสตัว Xiaomi Pad Xiaomi ที่เป็น สิบสี่ ผมรุ่นท็อปนะคือพี่มาลบพื้นหลัง ซึ่งมันไม่แตกต่างกันเลยทำมาดีมาก รุ่นน้องงบ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นี่ทำมาดีจริงครับ อีกตัวคือลบดีคือ POCO X เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ด นี่ลบดีมาก ซึ่งพีจะมีคลิปแกะกล่องของทั้งสองรุ่น รอชมที่ช่อง พีเพเลยครับผมตัวนี้แบตให้มา ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งแบตบอกเลยว่าแบตอึดจริงครับ กับตัวนี้ให้มาคือ สามสิบสาม วัตต์ หัวชาร์จในกล่องแถมมา สายชาร์จแถมมา อุปกรณ์ในกล่องครบติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงาน บอกเลยว่าสเปคคือดีจริงครับ ตัวนี้ ซี พี ยู คือพีว้าวมากว่า ซี พี ยู ให้มาคือดีจังอ่ะ ซี พี ยู MediaTek Helio จี เก้าเก้า Ultra ความเร็วมันจะเร็วกว่า Snapdragon หกแปดห้า Octa Core ผม ซึ่งบอกเลยว่า ซี พี ยู ให้มาสปีนะ ถือว่าสุดจริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าสเปคดีมากครับผม ซึ่งบอกเลยว่ามันสุดจริงตัวนี้ผม ซึ่งเห็นไหมครับว่าพี่รีวิวจริงผมหมาก็ยังเห่าพี่อ่ะ อันนี้คืออยากจากใจจริงๆว่าการรีวิวเนี่ยอยากแชร์ประสบการณ์ที่มันแบบมันไม่ได้อวยอ่ะพูดตรงๆแล้วมันดีจริง คือหน้าจอผมตัวนี้ใช้หน้าจอ Gorilla Glass ซึ่ง Gorilla Glass ห้าเนี่ยมันมีความแข็งแรงทนทานจริงครับ แล้วก็ผมตัวนี้กันฝุ่นกันน้ำด้วย ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้อ่ะมันสามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี ห้าสี่ ด้วย ถือว่าเป็นที่สำหรับพี่นะงบ สี่พัน ห้าพัน หกพัน เนี่ยถือว่าคุ้มจริงครับ คือผมตัวนี้สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่มที่บริเวณหน้าจอได้ ซึ่งหายากมากกับมือถือหน้าจอ Amoled แล้วก็สแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอได้ ถือว่า Xiaomi Redmi Note สิบสี่ ทำการบ้านมาดีมากผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่ากล้องคือสุดจริง กล้องหลังทำมา แปด ล้าน ซึ่งพีไปสัมผัสตัวกล้องมา คุณสมบัติตัวกล้องครบครันครับ เอาตรงว่ากล้องดีมากครับไม่อยากจะอวยเลยว่ากล้องคือดีจริง กล้องผมมีสามเลนผมมีกล้องหลังความลึก แล้วก็กล้องหลังเป็น macro ผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ พีชอบในการจัดการตัวกล้องมาก ซึ่งพีครับผมทำการจดบันทึกไว้เพราะว่าพีไปสัมผัสมา พี่ก็จดไว้อันไหนดีอันไหนไม่ดีพี่ก็จดไว้ผม ซึ่งส่วนมากกับราคา rate นี้อ่ะส่วนมากมันดีครับ เอาตรงว่าดีมาก แล้วผมสามารถในการซูมผมตัวนี้สามารถซูมได้แบบ optical ผมตัวนี้ซูมได้ สาม เอ็กซ์ ถือว่าสุดจริงในการซูมครับ แล้วผมตัวนี้สามารถถ่ายภาพไฟล์ ROM ได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ พี่ชอบกับฟังก์ชันลบวัตถุมากครับ รู้สึกว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานมาคือสุดจริงครับ ลบง่ายแล้วก็เข้าใจกับการลบ เอ ไอ ทำการบ้านมาดีมากผมตัวนี้บอกเลยว่ามัน work จริงครับ เฮ้ยมันน่าใช้งานดีครับผมตัวนี้ พี่ผมชอบอีกก็คือการใช้วิดีโอคู่ ตัวนี้ผมมีการบันทึกวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง มันสามารถบันทึกวิดีโอคู่ผมควบคู่กันไปได้ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้งานมามือถือ Xiaomi เนี่ยมันใช้งานดีจริง อีกตัวคุ้มคือเจ้าตัว POCO X เจ็ด หรือว่าเจ้าตัว Honor เนี่ย Honor ROM ดีมาก พี่ขอแนบลิงก์มือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์ให้นะครับผมบอกเลยว่าสเปคดีมาก อีกตัวที่คุยรู้สึกว่าเป็นข้อดีมากๆคือกล้องหน้าครับ กล้องหน้าให้มาคือดีจริง กล้องหน้าเป็นกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านน่ะ คืออัปเกรดมาจากตัวเดิมอย่างเยอะ คือเอาดีกรีกล้องหน้ามาจากตัว POCO เอฟ หก ครับ ซึ่ง skin tone กับ เอฟ หก กับตัว Note สิบสี่ ตัวนี้บอกเลยว่า skin tone ไม่มีความแตกต่างกัน ทำ skin tone ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก โคตรคุ้มอ่ะ คุ้มจริงครับ เอาตรงว่าคุ้มมากกับการใช้งานผมสับ ซี พี ยู เนาะ ถ้า P ผม พี่เคยไปสัมผัส ซี พี ยู ในมาแล้วพี่เล่นเกมกับตัวนี้มาหนึ่งอย่างบอกเลยว่า ซี พี ยู ผมตัว Helio จี เก้า Ultra เนี่ยสับพีนั้นรู้สึกว่า อาร์ โอ วี ปรับ หกสิบ เฟรม ถือว่าสบายหายห่วงครับ พับจี ปรับเป็น เอช ดี ถือว่าสบายหายห่วงครับ Free Fire สับพีนะ พีปรับ ประมาณแบบว่ากลางๆ และปรับสูงสุดถือว่าสบายหายห่วงผมตัวนี้บอกเลยว่าเกินคุ้มครับ เกม Genshin Impact ปรับประมาณกลางๆ ไปหาต่ำตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอเล่นเกมถือว่าสุดจริงแล้วผมตัวนี้มี เอ ไอ ในการถ่ายรูปเวลาผมถ่ายรูปมันสามารถลบวัตถุหรือว่าในการแปลงวัตถุให้เป็น sky shot ได้ ซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้สับพีถือว่าให้มาถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์มากดีไซน์สวยงามมากผมผมพีผมชอบอีกก็คือ การที่มันมีฟังก์ชันของ ไอ อาร์ หรือว่าการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผมตัวนี้มีฟังก์ชันในการควบคุมครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าผมตัวนี้บอกเลยว่าผมแล้วก็ตัวนี้ผมมีตัวสัมผัสเวลา ฝนตกใช่ไหมหน้าจอเปียกตัวนี้ก็สามารถสัมผัสหน้าจอได้ถือว่าให้มาสเปคก็บอกเลยว่าเกินคุ้มครับแล้วผมตัวนี้เสริมความแน่นหนาของเมนบอร์ดคือ ศูนย์จุดแปด ทั้ง ทั้งสี่มุมผมมันเสริมความแน่นหนามาให้เราผมแล้วก็มีโฟมในการดูดซับพลังงานในการป้องกันการตก แล้วก็ในการจัดการความร้อนบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ ซึ่งพีมองเลยว่าตัว Redmi Note สิบสี่ ขายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ความบางเพียง แปดจุดหนึ่งหก มิลลิเมตรครับ จับถือว่ากระชับมือมากผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาเกินคุ้มจริงครับผมตัวนี้พี่ผมจะขอแนะนำเลยว่าตัวนี้ยังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ แบตให้มาเยอะ หนึ่ง วันถือว่าเพียงพอมากผมสำหรับการใช้งานผม ซึ่งพี อยากยืนยันจริงๆว่ามันคุ้มอ่ะ เพื่อนๆลองไปกดสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปเนาะ บางครั้งก็ราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท สับพีนะเรท ห้าพัน ก็คุ้มครับ ถ้ามีของแถม คือบางครั้งราคาลงจริงอยู่แต่ของแถมไม่ได้ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าราคา ห้าพันเก้าร้อย ก็ยังคุ้ม เพราะว่าของแถมเป็นMi Band เก้าอ่ะ โคตรคุ้มผมจะพี่ขอเนี่ยลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อให้ผม บอกเลยว่าตัวนี้พี่ใช้งานมาคือสุดจริง เพราะว่าหน้าจอมันมี เอส จี เอส ในการถนอมสายตาแล้วก็ ที ยู วี ของหน้าจอ Amoled ผม แล้วก็ลำโพงคู่ครับ เออลำโพงคู่คือลำโพงมันจะมีความใกล้เคียงกับแท็บเล็ตตัวนี้ คือพี่ใช้ตัว Redmi Pad เอส อี แปดจุดเจ็ด นิ้วมาอยู่ที่ขอเนี่ยลิงก์ใต้คลิปกับแท็บเล็ตตัวนี้ กับราคาที่พี่ซื้อมาผมตัวนี้บอกเลยว่าพี่ซื้อมาตัวนี้แท็บเล็ต สองพันเก้าร้อย สามพัน พี่ขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อผมว่าใช้ดีมาก ตัวนี้ใช้ดีแล้วหน้าจอผมสู้แสงดีมาก ตัวนี้บอกเลยว่า work มากผมลำโพงคู่เสียงดีมาก เสียงเบสเสียงกลาง คือมีความนุ่มนวลของเสียงมากครับ ซึ่งหมายว่าพี่ผมใช้งานมามันใช้งานได้ดีจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่าครบ แถมประกันคุณภาพคือ สอง ปี แล้วก็ประกันซ่อมหน้าจอฟรี หนึ่ง ครั้งใน หก เดือนครับ ถือว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาผมพี่ของผมแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อของมือถือที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ